เวลาคนแก่ไปฝากเราบนห้างนะครับนะการที่คนแก่ไปส่งเราขึ้นห้างนะครับ นั่งตรงไหนให้ให้นั่งตรงนั้นนะครับทำไมคนแก่ไม่ให้เราลงนะครับ อย่าลงเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่าคนแก่ไม่มารับนะครับเขาจะพูดแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคนเคยไปป่า เหตุผลหลักๆ ที่คนแก่ไม่ให้ลงจากห้างนะครับ อันดับแรกคือนะครับอาถรรพ์ป่านะครับ อาถรรพ์ป่าก็จะหมายถึงสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะครับ เวลาเราผจญภัยในป่า หรือไปหรือเวลาเรานั่งห้างกลางป่านะครับนะครับ สิ่งที่นายพรานมักมักพบประสบเจอนะครับนะอันดับแรกเลยผีบังบดนะครับ ผีป่าเจ้าที่นะครับ และก็นะครับเสือสมิงในตำนานนะครับที่เขาพูดกันนะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะครับ เวลาผมไปป่าไปเขากับคนแก่นะครับ เวลาเขาให้ผมไปอยู่บนต้นไม้ ผมจะไม่ลงเด็ดขาดนะครับ จนกว่าจะสว่างหรือไม่ก็มีคนแก่มารับนะครับ แต่นะครับเวลามีคนแก่มารับนะครับ มากลางคืนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะลงไปเลย ต่อให้เป็นหน้าตาคนที่ว่ามาส่งเราขึ้นห้างตั้งแต่แรกก็จริงนะครับ อย่าลงนะครับ ก่อนที่คุณยังไม่ทำสิ่งนี้นะครับตำนานสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาเล่าเขาบอกว่าให้โยนไฟแช็กให้ขีดให้ดูใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ถ้าเราไม่มีไฟแช็กล่ะ เวลาเราอยู่ในป่าแบบนั้น ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ เท้านะครับอ่าส้นเท้าจะเหย่งขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช่คนของเรานะครับ รอยเท้าจะเขย่งนะครับ ให้สังเกตอ่าส้นเท้านะครับจะเขย่งนั่นเป็นแสดงว่าไม่ใช่คนแน่นอน ให้เราต่อไปว่าไม่ลง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะไปเองนะครับ แต่นะครับเราบอกแล้วยังไม่ไปนะครับ ให้เราอ่าหงายปืนทั้งกระบอกนะครับหงายขึ้นนะครับ แล้วก็บอกไปว่านะครับถ้าไม่หนีจะยิงนะครับ เพราะยิงสิ่งอ่าอาถรรพ์ต่างๆ อาถรรพ์ป่าต่างๆ ให้หงายปืนขึ้นนะครับ อย่าไปคว่ำปืนลงนะครับ คว่ำปืนลงไม่มีผลนะครับ แต่ถ้าหงายปืนขึ้นนะครับ สิ่งที่อ่าในป่าอาถรรพ์จะกลัวการหงายปืนขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแก้คุณไสยกันยังไงนะครับ นี้ทั้งนั้นก็จากประสบการณ์นะครับ การไปเดินป่าเดินเขานะครับของผมนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟัง เอามาบอกวิธีนะครับ การเอาตัวรอดในป่าอาถรรพ์ต่างๆนะครับ เวลาเราเข้าป่าเข้าเขานะครับนะ แต่ก็อย่างว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในป่าในเขานะครับ แนะนำอย่าลงห้างเด็ดขาดนะครับ เมื่อเราคุยกันกับเพื่อนๆแล้วเวลาไปนั่งห้างนะครับ เราจะนั่งจนสว่างนะครับ หรือนัดเวลาตีหนึ่งก็ตีหนึ่งเที่ยงคืนก็เที่ยงคืนนะครับ การนั่งห้างหรือนัดกับเพื่อนนะครับ ให้ลงห้างเวลานั้นเวลานั้นนะครับ แต่มานอกเหนือเวลานั้นไม่ใช่เพื่อนของเราแน่นอนนะครับ ให้เราคิดเสมอนะครับ มีหลายอีกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาเรียนรู้สอนเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ การเอาตัวรอดในป่ากับป่าอาถรรพ์ต่างๆนะครับนะ เราจะอยู่ยังไง เราจะเข้าป่ายังไง สิ่งไหนที่ควรพูด สิ่งไหนไม่ควรพูด สิ่งไหนควรทำ